กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม zhevass และก็ zhevass รีวิว ตามคำเรียกร้องนะครับ มีน้องคนหนึงบอกว่าให้รีวิวไอ้สามห่อนี่นะครับ อืม โอเคถ้างั้นเราก็มาดูกันก่อนว่ามีอะไร อันนี้ยากิโซบะรสซอสญี่ปุ่นนะครับอืม อันนี้ ทงคัตสึราเมน นี่มีไข่ด้วยแต่เราไม่ใส่นะครับ อันสุดท้ายนี่ รสซุปเกาหลี Hot and Spicy ครับเนี่ยเรามาลอง อันแรกกันก่อนเลยทั้งนั้นเริ่มจากอันนี้นะครับโอเค นี่นะครับ การกินให้อร่อยต้องมองรูปแล้วก็กินไปด้วยนะครับ ไม่มีเนื้อเลย นี่เอาอะไรก็ห่อสิบบาทนะครับ นี่ อืม อืมหวานหวานเปรี้ยวๆมีเผ็ดนิดเดียวนะครับนี่เหมือน เหมือนอะไรวะบรรยายไม่ถูก
ผัดหมี่นี่
ไม่ใช่ โอ้คิดไม่ออก อร่อยนะครับหวานหวานเปรี้ยวๆเนี่ยโห ใส่กะหล่ำปีเยอะๆนี่น่าจะอร่อยเลยแหละ กะหล่ำปีเลยทีเดียว อืม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสรุปนะครับเราจะได้กี่แต้ม วางไว้ก่อนมาชิ้นต่อมาก็ นี่
อะไร
ราเมนทงคัตสึทงคตสึราเมนนะครับ แล้วนะครับซุปออกซุปขุ่นๆ ซุปขาว
เดี๋ยวเราต้องมาเปรียบเทียบ เหมือนไหม
เหมือนอยู่แต่ไม่มีชาชูไม่มีไข่ไม่มีสาหร่าย บ้า ถ้ามีนี่ก็น่าจะห่อละแปดสิบแล้วมั้ง ชิมน้ำก่อนดับแรกอุ้ยงามีงาด้วยนะครับงามาจากไหนวะอ๋ออยู่ในเครื่องปรุง อืมก็ราเมงอ่ะ เอาตรงนะครับจืด
แต่กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
อืมอืมอืม ถ้ามีชาชูถ้ามีไข่นี่น่าจะเข้ากันนะครับหอมซอยด้วยนี่จะยิ่งดีเลย อืม อืม หอม หอมงามากนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ตากล้องผมน้ำลายไหลอีกแล้ว งาเพียบนะครับแจ่ม ใช้ได้นะครับแต่ก็ยังถือว่าจืดๆอยู่ตากล้องกลืนน้ำลายอีกแล้วนะครับ อืมเอาไว้ข้างหน้าไป สุดท้ายมา อันนี้รสซุป ซุปโคเรียนะครับ ซุปเกาหลี Hot and Spicy เส้นใหญ่มากนะครับ ท่าทางจะเหนียวนุ่ม โอ้โห แดงแป๊ด อือหือ อุ้ยเข้มข้น เหมือน อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ Oriental Pizza รสนั่นแหละรสคล้ายๆกันเลย อืม เผ็ดอีกแล้ว เจ้มจนมาก ดูสิ มีกิมจิด้วยนะครับเท่าที่ดูในซองเห็ดอืมก็ออกรสกิมจิจริงนั่นแหละ ใช้ได้ อืม ยงยีต้องชอบแน่ๆนะครับรสนี้ อืม สำหรับผมนะครับผมไม่ชอบกินเผ็ดเพราะฉะนั้นไอ้นี่ได้ที่โหลอยู่แล้วนะครับ
นี่รสอะไร
อ่านี่ไง Korean Hot and Spicy
อืม
อันดับสองนะครับอืม น่าจะอันนี้นะครับอันนี้ได้อันดับสองเพราะว่า ถึงผมไม่ชอบกินเผ็ดแต่อันนี้แม่งจืดเกินไปนะครับ จืดแต่หอมหอมน้ำมันงามาก อืม เอาอีกสักที มีแหงนะครับ ทำไมผมรู้สึกว่ามันข้นๆเหมือนใส่ครีมเหมือนใส่นมด้วยเนี่ยไม่รู้เหมือนกันอืม อันนี้ได้ที่หนึ่งนะครับ เพราะว่ามันออกเปรี้ยวๆหวานๆอืมแบบที่ผมชอบเลยแจ่มแมวมาก ถ้ามีผักซอยใส่นะครับมีพริกใส่อีกนิดนึงนี่จะอร่อยเลย ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปจัดการทั้งสามห่อนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากสามห่อนี้มันห่อละสิบบาทนะครับหาซื้อได้ที่เซเว่น แล้วเจอกันใหม่กับชีวะรีวิว part หน้านะครับ bye เย่